อย่าทำเมียว เมียวไหนพีทอะลูกพีทไปไหนละ มิสเตอร์พีทอะ เอียวพีทพี่คือลูกแมวสีดำนะคะยังไม่ค่อยไว้วางใจแต่กินข้าวบ้านเรา สามสี่ วันแล้ว พีชอันยองพีชเมียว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  นี่นะคะพี่เลี้ยงแมวชื่อวิกเตอร์ <laughs> วิกเตอร์เป็นพี่เลี้ยงพีช ส่วนนู้นพีชนะคะ สีขาวสีดำนั่นคือพีช <laughs> สายอะพีชนู่นไหนนู่นมีลูกบอลเอามาเล่นไป ลูกปิงปองขึ้นมาเร็วนี่มาเมียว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 ขึ้นมาเร็ว เมียว เอว เอว เรียกน้องขึ้นมาเร็วเอว เอว